ไปกันเถอะ เรืองเดชบอกผู้พันจอมเมือง แล้วลากเล่าป๋ามานอกโรงงาน จากนั้นสั่งให้เขาเอากุญแจรถมา ไม่ได้อยู่ที่ฉัน ที่แท้แกก็แกล้งให้ฉันขับรถวนไปวนมารอให้มืดใช่ไหมไอ้ผู้พัน พันเอกจอมเมืองหัวเราะฮือๆยอมรับอย่างยียวน ความแตกจนได้ กำนันสิงห์กับทหารรับจ้างตามออกมา กำนันสิงห์มีปืน เขาเล็งมาที่เรืองเดช คิดจะไปง่ายๆงั้นเหรอ แล้วแกคิดจะให้เล่าป๋าตายง่ายๆเลยเหรอ ส่งกุญแจรถมา กำนันสิงห์เจ้าเล่ห์ไม่ให้กุญแจแกเรืองเดชง่ายๆแน่ แถมยังหัวไวพูดโพร่งขึ้นว่า เล่าป๋านายเหยียบอะไรอยู่น่ะ เล่าป๋าก้มดูที่เท้าตนเองทันที ทำให้กำนันสิงห์มีช่องว่างที่จะยิงเรืองเดช แต่กระสุนถากแขนเล่าป๋าแล้วไปถูกไหล่เรืองเดชเต็มๆ แล้วยังจะยิงซ้ำอีกแต่เรืองเดชยิงสวนทั้งที่ตนเองบาดเจ็บ แม้ไม่ถูกใครแต่ก็ทำให้พวกกำนันสิงห์และทหารกระเจิงไป ผู้พันจอมเมืองกราดยิงชุดใหญ่แล้วพาเรืองเดชที่บาดเจ็บหลบหนีไปท่ามกลางความมืด ทิ้งความเจ็บแค้นใจไว้ให้เล่าป๋าที่โดนยิงด้วยเหมือนกัน กำนันสิงห์ตั้งหลักได้ก็วิ่งมาหาเล่าป๋าแต่กลายเป็นโดนเล่าป๋าตวาดใส่ด้วยความโมโห แกยิงฉัน ถูกเรืองเดชมากกว่าแก รีบตามมันเถอะ เล่าป๋าเข้าใจว่าทำไมกำนันสิงห์ต้องยิง แล้วสั่งทหารทั้งหมดตามเรืองเดชกับผู้พันจอมเมืองไปในความมืด เรืองเดชกับผู้พันจอมเมืองหนีมาได้สักระยะหนึ่งก็ต้องหยุด เพราะแผลเรืองเดชเลือดยังไหล ไหวไหม ดูสิ เลือดไหลเต็มเลย ฉันไม่เป็นไร ผู้พันจอมเมืองมองไปรอบๆ คิดว่ายังพอมีเวลา จึงช่วยห้ามเลือดให้เรืองเดช โดยฉีกชายเสื้อมาพันแผลไว้ ฉันต้องกลับไปช่วยลูกสาวฉัน เรืองเดชเอ่ยปาก ผู้พันจอมเมืองพยักหน้าเข้าใจ ผ่านไปไม่นาน เสียงรถเคลื่อนเข้ามาใกล้แล้วมีแสงไฟตามมา เล่าป๋ากับกำนันสิงห์นั่นเอง เรืองเดชกับผู้พันจอมเมืองระแวดระวังเต็มที่ แต่ฉับพลันมีกระสุนยิงเข้าใส่นับไม่ถ้วน เรืองเดชกับผู้พันจอมเมืองวิ่งหนี เล่าป๋าตะโกนสั่งด้วยความโมโห มันอยู่นั่น ยิงไป ไล่เข้าไป จับตายให้หมด แต่แล้วรถวิ่งไปต่อไม่ได้ ทหารรับจ้างรายงานให้รู้ กำนันสิงห์เลยสั่งเฉียบ งั้นก็ลงไปล่ามันสิทหารทั้งหมดลงจากรถเดินเท้าไล่ล่าเรืองเดชกับผู้พันจอมเมือง เรืองเดชเคลื่อนที่ได้ช้าเพราะบาดเจ็บ แต่ผู้พันจอมเมืองก็ไม่ทอดทิ้ง แถมช่วยพยุงไปตลอด ไหวไหม แข็งใจหน่อย ไหว เรืองเดชตอบแล้วกัดฟันไปต่อ ขณะเดียวกันเล่าป๋ากับกำนันสิงห์และทหารรับจ้างก็ไล่ล่าไม่หยุดยั้งในที่สุดพวกเขาก็ไล่ตามผู้พันจอมเมืองกับเรืองเดชตามมาติดๆมันอยู่นั่นกำนันสิงห์ตะโกนแล้วเปิดฉากยิงใส่ขณะที่เล่าป๋าก็สั่งให้ปิดล้อมมันไว้อย่าให้หนีไปได้อีก เรืองเดชกับผู้พันจอมเมืองปักหลักยิงสู้แต่สักพักผู้พันจอมเมืองก็ให้ถอยเพราะกระสุนจะหมดแล้วเรืองเดชเห็นด้วยสองคนพากันเคลื่อนตัวถอยแต่เจ้ากรรมผู้พันจอมเมืองตกหลุมข้อเท้าพลิกล้มลงร้องโอยเป็นอะไรผู้พัน ข้อเท้าผมพลิกลุกเร็วมันใกล้เข้ามาแล้วผมลุกไม่ไหวเรืองเดชพยายามพยุงผู้พันจอมเมืองลุกพร้อมกันนี้ก็ยิงสวนพวกเล่าป่าไปด้วยผู้พันจอมเมืองรู้ว่ายามนี้ตนเองเป็นภาระจึงบอกเรืองเดชให้หนีไปไม่ต้องห่วงตนไปซะทิ้งฉันไว้ที่นี่แหละไปสิคุณต้องไปช่วยลูกสาวคุณนะ ขอบใจนะเรืองเดชตัดสินใจจากไปโดยอาศัยความมืดเคลื่อนตัวไปช้าๆและได้ผู้พันจอมเมืองยิงต้านพวกเล่าป่าไว้แต่สุดท้ายเมื่อพวกมันใกล้เข้ามาเขาก็ยกมือยอมแพ้ฉันยอมแล้ว เสียงปืนเงียบลงกำนันสิงห์กับเล่าป๋าเดินเข้ามายังจุดที่ผู้พันจอมเมืองทรุดนั่งอยู่กับพื้นเรืองเดชล่ะ เขาไม่ได้มากับฉันเราแยกกันตั้งนานแล้วผู้พันจอมเมืองโกหกเล่าป๋าสีหน้าแค้นจัดแล้วจ่อปืนใส่เขาแต่กำนันสิงห์จับมือเล่าป๋าห้ามไว้อย่าเดี๋ยวปืนลั่น ภายในที่คุมขังคิมหันกับแสงฉายกระวนกระวายคอยจับตามองทหารสองคนที่เฝ้าอยู่ด้านนอก สวยจริงๆจะออกไปยังไงเนี่ย นายถามฉันหรือบ่น พูดให้ช่วยคิดว่าจะออกไปได้ยังไง นี่คิดว่าฉันอยากอยู่ที่นี่หรือไงฉันก็กำลังหาทางออกอยู่เหมือนกัน สิ้นเสียงบ่นของแสงฉายแคทเธอรีนกับไมเคิลเข้ามาพร้อมกระเป๋าและอุปกรณ์กล้องถ่ายรูปของคิมหัน คงต้องอยู่เป็นแขกของฉันอีกนานไมเคิลเย้ยคิมหันจ้องเขาเขม็งพร้อมตั้งคำถาม ขอโทษเรารู้จักกันหรือเปล่า ลืมแนะนำตัวไปฉันนี่แหละไมเคิลคนที่สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น อยากได้ข้อมูล ว่าแต่พวกฝรั่งเจ้านายแกสบายดีไหม แหมโชคดีจริงๆเลยที่ได้มาเจอตัวเป็นๆเรามีเรื่องคุยกันหลายเรื่องเลย แต่ฉันอยากคุยกับแกเรื่องเดียว ไมเคิลยียวนจากนั้นเขาสั่งสมุนจับคิมหันมัดโยงกับขื่อแล้วชกต่อยพร้อมคาดคั้นให้บอกมาว่าข้อมูลของนายพลจอมศึกอยู่ที่ไหน คิมหันปากแข็งปฏิเสธลูกเดียวว่าตนไม่รู้จึงถูกไมเคิลต่อยไม่ยั้งแถมยังให้แคทเธอรีนทรมานแสงฉายด้วยอีกคนจนเธอเจ็บปวดร้องลั่นซึ่งในที่สุดคิมหันก็ทนเห็นคนรักเจ็บปวดไม่ไหว หลังฟังข้อมูลเกี่ยวกับนายพลจอมศึกจากคิมหันแล้ว แคทเธอรีนถามไมเคิลทันทีที่กลับออกมาว่า คุณเชื่อที่นักข่าวนั้นบอกเหรอ เชื่อ ฉันว่ามันรู้แค่นั้น ข้อมูลอื่นๆที่พวก ซี เอ็น เอ็น ได้ไป มันก็ยังไม่มีอะไรมากนอกจาก มิสเตอร์เอ็กซ์ ใครคือมิสเตอร์เอ็กซ์ ฉันคิดว่าไอ้จอมศึกมันคงไม่โง่ให้ข้อมูลพวกนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ไปหมดหรอก มันต้องเก็บเอาไว้ และเท่าที่ฉันดู ไอ้จอมเมืองมันไม่น่าจะรู้เรื่องจริงๆ แล้วเรืองเดชล่ะ บางทีมันนี่แหละคือมิสเตอร์เอ็กซ์ ไมเคิลสรุปทั้งที่ยังไม่มั่นใจเต็มร้อย ขณะเดียวกันนั้นเอง เล่าป่ากับกำนันสิงห์ตามหาเรืองเดชไม่พบ พวกเขาได้ตัวจอมเมืองกลับมายังอาณาเขตของไมเคิลแค่คนเดียว แล้วเอามาขังรวมกับคิมหันและแสงฉาย ส่วนทางฝั่งของคมที่ปักหลักอยู่บ้านเพื่อนของอองเล คืนนี้เมคาเตรียมอุปกรณ์และอาวุธ ไว้ปฏิบัติการในวันรุ่งขึ้น เพื่อจะเอาตัวเรืองเดชกลับมาให้ได้ เนตรดาวเห็นแล้วทึ่งในความพร้อมของเขา แต่อดเตือนไม่ได้ว่าเรืองเดชไม่ใช่ผู้ต้องหา ผมจะหาหลักฐานมัดตัวเขาจนได้ รวมทั้งนายคมนั่นด้วย นายเนี่ยมีวิญญาณตำรวจเต็มเปี่ยมเหมือนกันเนาะ ถามจริงๆ นอกจากรู้ว่าผมเป็นตำรวจ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับผมอีก รู้ว่าตามประวัตินายไม่มีพ่อแม่ นายโตมากับวัด มีหลวงตาชื่อบุญยืนเลี้ยงนายมา คุณนี่แน่จริงๆ อุตส่าห์ไปคุยมาได้ ใช่ ผมไม่มีพ่อแม่พี่น้องที่ไหน หลวงตาเลี้ยงผมมา ตอนนี้หลวงตาอาพาธหนัก อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่ผมมาที่เนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เสร็จงานเนี้ย นายก็พักร้อนไปเยี่ยมท่านก็ได้นี่ เมคาพยักหน้ารับ ในใจคิดกังวลเรื่องอาการของหลวงตา คืนเดียวกัน จ่าแห้วไปที่บาร์ของเรืองเดชเพื่อขายข่าวเรื่องเมคาเป็นตำรวจ โดยบอกผ่านลูกน้องคนหนึ่ง และจะรอเอาเงินค่าเหนื่อยในคืนนี้เลย ระหว่างรอ จ่าแห้วมานั่งดื่มกับหมู่เหิน โดยบอกว่ามื้อนี้ตนเลี้ยงเอง หมู่เหินแปลกใจที่จ่าแห้วมีเงินจ่ายค่าอาหารและค่าเหล้าแพงๆ ถามว่าไปรวยมาจากไหน ฉันไม่ได้รวยมาจากไหน แต่ฉันมีช่องทางว่าจะรวยยังไง หรอ และแบบว่ามีช่องทางให้ฉันรวยบ้างได้ไหม มีสิ ฉันกำลังอยากหาคนช่วย ฉันช่วยได้นะ ช่วยได้ทุกอย่างเลย ให้ฉันทำอะไรบอกมา ฉันอยากจะลืมตาอ้าปากบ้าง ลำพังเงินเดือนที่ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว จ่าแห้วตัดสินใจจะบอก แต่พอดีสารวัตรเพทายเข้ามาทักก็เลยชะงักไป มาหลบกันอยู่ที่นี่เอง ฉลองอะไรกันเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกครับ หมู่เหินถูกหวยนะครับ ใช่ไหมหมู่ จ่าแห้วเอาตัวรอด หมู่เหินอึกอักไม่ทันตั้งตัว แต่ก็เอออว่าถูกนิดหน่อย แล้วเชิญสารวัตรนั่งด้วยกัน เพทายไม่ได้ติดใจ ถามสองคนว่าเห็นหมวดเนตรดาวบ้างไหม จ่าแห้วบอกไม่เห็นตั้งแต่กลางวัน ยิ่งทำให้เพทายเป็นห่วง กลัวเนตรดาวจะขัดคำสั่งผู้กำกับเรื่องไปตามตัวเรืองเดช ทางด้านสิงขอนที่อยู่แถวตลาดเมืองฝาง กระนั้นก็ไม่ทำให้เขาขาดการติดต่อกับลูกน้องที่บาร์ เมื่อรู้ข้อมูลว่าเมคาเป็นตำรวจที่หน่วยเหนือส่งมา สิงขอนผิดคาด เพราะตอนแรกคิดว่าเป็นคมมากกว่า แต่เชนยืนยันว่าคมเป็นทหารรับจ้าง ฉันฝึกมันมากับมือที่อิสราเอล มันจะมาเป็นตำรวจได้ยังไง แล้วจะเอายังไงกับมันครับพี่ จอมถาม พยายามเก็บไอ้เซลแมนนั้นให้ได้ แล้วคมล่ะ เชนหยั่งเชิงแกคิดว่าฉันจะปล่อยให้มันเป็นหนามยอกใจฉันอยู่หรอ แต่มันต้องเนียน เพราะตอนนี้พราวฟ้ากำลังเห่อมัน เชนพยักหน้าเข้าใจ แล้วถามต่อไปว่า ตอนนี้คมอยู่ไหน สิงขอนบอกว่าให้คนเฝ้าไว้แล้ว ทันทีที่มันออกเดินทาง เราจะตามมันไป ฝ่ายคิมหันกับแสงฉายที่โดนขังอยู่ด้วยกัน จู่ๆกำนันสิงห์พาจอมเมืองมาขังรวมอีกคน กำนันสะใจมากเมื่อเห็นศัตรูทั้งสอง รู้สึกคันไม้คันมือเหลือเกิน แต่บอกว่าวันนี้เหนื่อยมาก ไว้พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน ทันทีที่กำนันสิงห์กับเล่าป่าผลักไป พันเอกจอมเมืองแนะนำตัวเอง คิมหันได้ฟังก็พูดพรวดด้วยความดีใจ พันเอกจอมเมือง น้องนายพลจอมศึก ผมชื่อคิมหัน นักข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น เราคงต้องมีเรื่องคุยกันทั้งคืน พันเอกจอมเมืองยิ้มน้อยๆ พยักหน้ารับอย่างมีไมตรี ด้านเรืองเดชที่ยังวนเวียนอยู่ในป่า หลังจากหนีพวกเล่าป่ามา เขาใช้ความชำนาญทางแกะรอยล้อรถของพวกมันไปเรื่อยๆ คาดว่าน่าจะถึงบ้านไมเคิลตอนรุ่งสางพอดี เช้าแล้ว เมคาส่องกล้องทางไกลไปยังตัวบ้านไมเคิล เห็นมีเวรยามเต็มไปหมดก็แอบบ่น แต่คมได้ยินแล้วขอส่องกล้องดูบ้าง กลับพูดสวนทางไปว่า แค่นี้ไม่ขนามือฉันหรอก ปะ บุกเลย ใจเย็นๆ พ่อแรมโบ้ ฉันว่ามันไม่น่าจับทั้งเรืองเดช พราวฟ้า แล้วก็ผู้พันจอมเมืองไว้ที่บ้านหรอก เนตรดาวเตือนคมที่ใจร้อน เป็นห่วงพราวฟ้า พลันเมคาก็เห็นพวกทหารเปลี่ยนกำลังพลไปด้านหลังโดยอ้อมไปอีกถนนหนึ่ง เขาบอกทุกคนอย่างมั่นใจ รู้แล้วว่าพวกมันน่าจะขังพวกนั้นไว้ที่ไหน จอม ปลวก แดง สมุนของสิงขอนที่แอบสังเกตการพวกคมอยู่ห่างๆ เมื่อเห็นความเคลื่อนไหวก็รีบสื่อสารไปทางสิงขอนทันที กลุ่มของคมเคลื่อนตัวไปด้านหลังตึกใหญ่ของไมเคิล แล้วเมคาก็จัดแจงแบ่งงานเพื่อให้ช่วยเรืองเดชกับลูกสาว แต่ดูเหมือนคมจะไม่ค่อยพอใจจึงมีการคัดค้านกัน แต่ความจริงเมคาแค่หมั่นไส้อยากจะกวนประสาทคมเล่น ในที่คุมขัง คิมหันนั่งคุยกับจอมเมืองแทบทั้งคืน ส่วนแสงฉายยังนอนหลับอุตุอยู่ใกล้ๆ นี่แสดงว่าทางท่านผู้พันกำลังจะวางมือ ผมกับพี่ชายคิดจะลงสมัครเลือกตั้งเป็นตัวแทนของชนกลุ่มพวกเราเราแสดงเจตนาให้รัฐบาลเห็นว่าเรามีความจริงใจที่จะวางมือจากการค้ายาเสพติดพี่ชายผมจึงให้ข้อมูลกับพวกคุณ แต่เราได้ไม่หมด อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ แสงฉายลืมตาตื่นเห็นสองคนยังคุยกันไม่เลิกก็คิดว่าคิมหันคงได้งานตามต้องการเรียบร้อยแล้วแต่เขากลับบอกว่ายังหรอกยังต้องตามหาปริศนาต่อไป ทันใดมีเสียงของหนักๆหล่นหน้าห้องขังที่แท้มันคือร่างทหารที่เฝ้ายามมันโดนพวกเมฆาสอยร่วงไปสองคนก่อนที่พวกเขาจะกรูกันเข้ามาเห็นเฉลยเนตรดาวประหลาดใจถามคิมหันกับแสงฉายว่ามาได้ยังไงขณะที่คมอยากรู้ว่าเรืองเดชกับพราวฟ้าอยู่ไหน จอมเมืองบอกว่าเรืองเดชหนีไปตอนที่พวกมันให้พาไปโรงงานผลิตยาส่วนพราวฟ้าน่าจะอยู่ที่ตึกใหญ่ ฉันจะไปช่วยพราวฟ้าลุงจุ้นอยู่ที่นี่คมพูดจบก็ผลักไปอย่างร้อนใจ เนตรดาวกับเมคาช่วยไขกุญแจให้คิมหันแสงฉายและจอมเมืองเสร็จแล้วทุกคนฉกฉวยปืนของทหารที่ตายติดมือมาส่วนด้านนอกจุดคุมขังพวกไอ้จอมซุ่มดูความเคลื่อนไหวสักพักสิงขอนกับเชนมาสมทบจู่ๆเรืองเดชโผล่มาข้างหลังเล่นเอาสิงขอนตกใจถามว่าอามาได้ยังไง ยังไม่ใช่เวลามาถามไปช่วยพราวฟ้าก่อนเรืองเดชมองไปที่ตึกใหญ่แล้วเบนสายตามาที่ชายแปลกหน้าถามว่าใครสิงขอนไม่แนะนำเชนและตอบกลับไปว่ายังไม่ใช่เวลาถามเหมือนกันเรืองเดชเลิกสนใจเพราะเป็นห่วงลูกสาวเหนือสิ่งอื่นใดทุกคนจับตามองไปยังกลุ่มของเมคาเชนอยากรู้ว่ากลุ่มนั้นคือใคร ไอ้นั่นมันเป็นตำรวจที่ทางหน่วยเหนือส่งมาคำตอบของสิงขอนทำให้เรืองเดชแววตากร้าวสั่งทันทีว่าถ้าฆ่าได้ฆ่าให้หมดจากนั้นก็วิ่งไปพร้อมสิงขอนเพื่อไปช่วยพราวฟ้าส่วนเชนตั้งหลักจะฆ่าพวกเมคาให้ได้เสียงปืนทำให้พวกไมเคิลรู้ตัวว่ามีผู้บุกรุกหลังจากนั้นความชุลมุนเกิดขึ้นคิมหันนำทางแสงฉายกับจอมเมืองที่สภาพร่างกายไม่อำนวยในการต่อสู้ออกไปทางหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่เมคาและเนตรดาว หารู้ไม่ว่าขณะนั้นเชน จับจ้องสองตำรวจหนุ่มสาวตาเป็นมันแคทเธอรีนแค้นมากเมื่อรู้ว่าเฉลยหนีไปหมด ผู้ผากับกำนันสิงห์อาสาตามล่าแสงฉายกับคิมหันเองไมเคิลนึกได้ว่ายังมีพราวฟ้าอีกคนจึงสั่งแคทเธอรีนไปควบคุมเธอไว้ให้ดีการต่อสู้ของผู้บุกรุกกับเจ้าถิ่นเป็นไปอย่างดุเดือดเรืองเดชเห็นคมก็ใจชื้นแต่สิงขอนไม่พอใจทางฝั่งกำนันสิงห์กับภูผาและสมุนที่จะตามพวกคิมหันก็ได้ทหารรับจ้างนำทางแต่พวกคิมหันก็ไม่ช้าเพราะได้จอมเมืองบอกเส้นทางออกจากเขตของไมเคิลเพื่อจะไปพักที่แคมป์ของเขาก่อน คมบุกตะลุยเข้าไปช่วยพราวฟ้าได้แต่ต้องผ่านด่านแคทเธอรีนอยู่พักใหญ่กว่าจะสำเร็จแต่ตัวคมเองก็โดนยิงบาดเจ็บขณะหลบหนีออกไปกับพราวฟ้า เมฆากับเนตรดาวช่วยต้านพวกไมเคิลที่นำโดยเล่าป๋ากับทหารรับจ้างจำนวนมาก สองคนจับมือกันสู้จนสามารถหนีออกมาจาก ป่าด้านหลังได้ แต่ไม่รู้ตัวว่าเชนกำลังจับตาและขอกำลังเสริมมาไล่ล่า เนตรดาวรู้เห็นตอนคมโดนยิงบาดเจ็บ เธอบอกเมฆาว่าต้องตามหาคมให้เจอ เมฆาคิดว่าเขาน่าจะเดินทางกลับฝั่งไทย สองคนจึงเคลื่อนตัวไป เรืองเดชกับสิงขรยังต่อสู้พัวพันกับพวกเล่าป๋า แต่สุดท้ายสองคนก็ต้องถอยเพราะเสียเปรียบ ฝ่ายคมที่พาพราวฟ้าหนีมาทั้งที่บาดเจ็บ เขาเลือดไหลมาก แต่กัดฟันพาเธอห่างออกไป จนกระทั่งเจอถ้ำที่น่าจะพักอาศัยได้อย่างปลอดภัย แต่อีกครู่ต่อมาคมก็ทรุดหมดแรง พราวฟ้าใจคอไม่ดี แต่พยายามตั้งสติห้ามเลือดให้เขาก่อน จะรีบออกไปหาน้ำเมื่อเขาร้องขอเสียงแหบแห้ง